ไปซื้อ เอาไปซื้อตุ๊กตาให้วันเกิด ภรรยาแต่แอบเอาเงิน270,000ไปซื้อ100 โลให้ สาว เออสวัสดีครับคุณนักข่าวรอนานไหมเอ่ย
ไม่นานครับไม่นาน
ขอโทษด้วยครับ
เอ๊ะ คุ้นๆนะครับเนี่ย
ใช่ครับผม
เราเคย
ใช่ใช่ใช่ครับนี่ทำข่าว
อ๋อพี่แก๊ก OS โอเค
ครับทำข่าวตรงนี้เลยครับทำข่าวตรงนี้เลย
ครับ
เนี่ยครับถ่ายรูปผมอย่างนี้เลยครับ
อันไหนฮะ
แล้วก็เดี๋ยวเอาไปแปะในคอลัมน์ครับ
อ่า
เดี๋ยวผมขอปิดหน้าปิดตาแป๊บนึงนะครับ
อ๋อเราคาดดำไว้อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับ
โอเคครับคาดดำเอาแบบคือเห็นทุกอย่างยกเว้นหน้าได้ไหมคาดดำ ผมไม่อยากแสดงตัวตนเท่าไหร่แต่คือคาดดำทุกอย่างเลยแต่โชว์หน้าไปเลย
โอ้ อ่าโอเค
โอเคฮะ เออครับผม เนี่ยผมขอชี้ด้วย
ค่ะฮะ
นี่ครับ
โอ้โห ก็คือเป็นเกี่ยวพันกับแก๊งตี๋หิ้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับเป็นคนในแก๊งนี้ครับ แพรวพราวจริงเชียว
อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ครับได้ครับ
สักรูปหนึ่ง
ได้ไหมฮะ พอดีผมยืดแขน
ได้ฮะเรื่องได้ครับได้ครับเห็นแล้วได้
อ๋อคอลัมน์เหรอฮะคือ
ใช่ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับขอหยิบกระดาษขึ้นมาจด
ได้ครับ
แป๊บหนึ่งนะฮะ
ได้ครับ
โอเคครับ
เพื่อนผมไม่ใช่อดีตเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
อืม
ใช่ฮะ
อดีตเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
โจทย์อักษรย่อไลนามสกุลฟอร์ด
โอ้โห อันนี้อักษรย่อเหรอครับ
ใช่ครับคือ
แต่นี่ที่คือเขียนไปนี่คือรู้เลยนะฮะว่าใครเนี่ย
โอ้ยไม่รู้อันนี้อักษรย่อแล้วถ้ายาวคือจะเป็นไลฟอร์ดนะ
ฟอร์ด
ใช่ครับ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
นะครับนะไลแล้วก็ฟอร์ดคือ
ครับผม
แอบยืมเงินเพื่อนรักอักษรย่อคิม
อืมแอบยืมเงินเพื่อนรัก
อักษรย่อคิมใช่ฮะ
อืม
300,000
300,000
ใช่แต่โกหก ภรรยาว่า30,000
แต่โกหกภรรยาว่า30,000
ใช่ ก็คือเอาไปซื้อตุ๊กตาให้วันเกิด ภรรยาแต่แอบเอาเงิน270,000ไปซื้อ100 โล ให้ สาว เสียงสองเอ้ยไม่ใช่สาวเสียงสองไม่ใช่สาวเสียงหวานฮะสาวเสียงหวานใช้คำผิด
สาวเสียงหวาน
ใช่ครับ
อืมก็คือคุณอักษรย่อที่มีนามว่าไลไลแล้วก็ฟอร์ดถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแล้วคือเขาเนี่ยก็ ยืมเงินคุณไป300,000
ใช่ครับ
โกหกภรรยา30,000ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ซื้อตุ๊กตาวันเกิดให้แฟนเพราะว่าราคาตุ๊กตามันประมาณ30,000แต่แอบเอา270,000เนี่ยไปให้ไปซื้อรถ100โลให้สาวเสียงหวาน
อ๋อก็คือเขาเนี่ยซื้อตุ๊กตาให้แฟน
ใช่ครับ
ประมาณเท่าไหร่นะฮะ
30,000
30,000 อ๋อใช่แต่
ใช่เดี๋ยวคุณแต่เอาเงินที่เหลือเนี่ย270,000ไปซื้อ100โลให้สาวเสียงหวานอีกคนนึง
อ่า อ๋อ
ใช่ครับอันนี้เรื่องนี้ไม่ค่อยมีใครรู้นะ
ก็คือซื้ อ100 โลให้สาวเสียงหวานใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืมโอเคโอเคได้ข้อมูลครบแล้ว
เดี๋ยวนักข่าวลองไปประดิษฐ์คำต่อนะฮะค่าข่าวคิดเท่าไหร่ฮะ
คืออย่างนี้ครับพี่ชัยเราต้องบอกอย่างนี้ว่าเราต้องเขียนข่าวที่มันต้องเป็นข้อเท็จจริงนะครับผมต้องไป
อ๋อนี่ถ้าเท็จ จริงฮะแต่ถามไม่ได้หรอกครับถามเขาต้องโกหกสิครับ
อื
ใช่ครับ
มอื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 ม
คิดเท่าไหร่ฮะข่าวนี้
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้ทำเนี่ย5,000แต่ว่าผมกลัวว่าถ้าเกิดว่าเราเขียนไปเนี่ยมัน อืม
ไม่เสียหายหรอกฮะ
อื
อ่ะครับค่าเสียเวลา5,000ค่าข่าว5,000 นะครับ
ม โอ้โห โอ้โอ้โอ้อ่าโอเคครับโอเคโอเค
ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอาคืนนี้เลยนะครับสัก สองทุ่มครึ่งก็ได้ครับ
ได้เลยครับได้เลยได้เลย
โอเคครับขอโทษที่ทำให้เสียเวลาคุณนักข่าว
ครับผมเอ๊ะ
อันนี้
สวัสดีค่ะ
พี่ขนมผิงป่ะครับ
อัน
พี่พิงสวัสดี
ใช่
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นพยานยืนยันจากเพื่อนเขา
ะ
ครับผม
นึกว่าออฟแอปโดนไอ้นี่เห็นออกวอ
ที่ชื่อไรฟอร์ดนะฮะ
หืม
เดี๋ยวช่วยเป็นพยาน
เห็น
อะไรครับ
ให้หน่อยว่า
ออฟแอปออกวอไง
ไรฟอร์ดเขาแอบเอาเงินยืมเงินคิม300,000 นี่เรื่องจริงไหมครับที่คุณพอรู้มา
อืม ไม่รู้ว่าแบบ โดนทำร้ายหรือเปล่า
เรื่องจริงไหมครับ
แต่อย่าออกนามผมนะผมพูดอ่ะผมพูดอะไรไม่ได้ถ้า
ครับผม ครับ
คุณเอาชื่อผมออกอะไรเงี้ย
ไม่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 ครับไม่ไม่ไม่ใช่เราแค่เอาพยานหลักฐานโอ้โห
ไม่ได้นะ
ตอนนี้นักข่าวเขามากี่คนแล้วอะ
อ๋อนี่ค่าข้าวพี่
ใช่จริงไหมฮะเรื่องนั้น
เออถ้าเข้าเวรมีแค่หนูกับออฟแอปอะ
อะไรนะเรื่องใครนะเรื่องพี่ฟอร์ดเหรอ
ที่ไรฟอร์ดยืมเงินคิม300,000นะฮะ
ใช่ เห็นเขาว่าจะไป airdrop กันหรือเปล่าไม่รู้อะ
ไม่เห็นเขาซื้อรถชื่ออะไรนี่
ใช่แต่
ฮะฮะ
ใช่น่าจะไปตอน
ใช่ฮะซื้อรถแต่ว่าไม่รู้เอาไปให้ใครใช่ไหมที่เรายังไม่รู้
สามทุ่มมั้งคะ
ใช่
เอ้าเขาบอกว่าชื่อรถตัวเองไม่ใช่เหรอ
ไป พี่มาหรือยัง
ไม่ใช่100 โลคันนั้นนะซื้อให้ใครไม่รู้
มี อันนี้
เอ้าเหรอเอ้าก็บอ
โอ้โห
ใช่
กว่าซื้อตัว
ว่า
ใช่ใช่
เองวันนั้น
จัด
แล้วแล้ว
ก็บอกผมนะว่าซื้อให้ตัวเองอ่ะ
เลยจัดเลย
ใช่แต่ผมว่าเผลอแอบได้ยินมาไง
ใช่
หนูเป็นเหรอ
ผมก็เลยเนี่ยแล้วเขามาหักเหลี่ยมผมเมื่อวานเขาโกงเงินธุรกิจขายข้าวผมไปหลาย
ใช่แล้วเราต้องใส่ชุดอะไรไปอะชุดนักข่าวเหรอ
ใช่ใช่เราใส่ชุดนักข่าว
หมื่นเลย ก็เลยต้องแฉหน่อย
โอ้โห
อ๋อ
ใช่ครับ
เรียกข่าวข่าว
อืม
ตัวย่อคอควายเป็นไงนะ
เออ
เรา
ตัวย่ออักษรไลนามสกุลฟอร์ด
ตัวย่ออักษรอะไรนามสกุลฟอร์ด
อืมแล้วเลขคนอ่ะอีกคนอะไรหัวชมพูอ่ะของผมอ่ะมีที่มีพอมีไหม
ชื่อย่อ
เออไม่บอกไม่ได้ฮะอันนั้นมันความลับ
อ๋อคนนั้นบอกไม่ได้โอเคโอเคโอเค
ใช่ใช่คุณผู้หญิงเสียงหวานที่ไรฟอร์ดซื้อรถ100 โลให้เนี่ยอันนี้บอกไม่ได้อันนี้เดี๋ยวเขาเสียหายเดี๋ยวเขายื่นฟ้อง
โอ้โห
ใช่แต่ไรฟอร์ดนี่ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าเขามีข้อผิดพลาดกับผมอยู่ซึ่ง
อ๋อ
ถ้าเขาจะทำอะไรผมก็เดี๋ยวก็คือมาซัดกันที่ตลาดนกขมิ้นเลย
โอ้โห
อะไรนะ
ครับ
ตลาดนกขมิ้นด้วย
ตลาดนกขมิ้น
ใช่ครับตรงนี้คือตลาดนกขมิ้นนะคุณนักข่าวเผื่อช่วงวันศุกร์คุณนักข่าวไม่รู้เขาขายปลานะ
อ๋อขายปลา
อ๋อแต่ถ้าอยากรู้ข่าวอย่างเงี้ยช่วงวันพุธ ใช่วันพุธ ช่วงเที่ยงคืนอะไรเงี้ยข่าวที่เยอะ
ไม่รู้หนูไม่รู้หนูเพิ่งรู้เลยเนี่ย
ใช่ใช่มาแถวนี้เลยครับ
ๆอ่า
อ๋
มาแถวนี้เลยวัน
ฝากด้วยครับ
อ
พุธวันพุธ
คุณนักข่าวพอดีผมต้องไปทำธุระต่อฮะ
อ่าครับผมครับผม
ได้ครับ
ใส่ detail
อืม
อะไร
คุณขนมผังไปยังฮะ
ครับผม
อะไร
ขนม
อ่
นะคะ
ผัง
า
เอ้ยขอโทษครับนมผิง
เรียกชื่อผิด
ขนมผัง
โอเคครับโอเค
นะคะเนี่ยโอ้โหเดนก็งอน
อ๋อ
เดี๋ยวรอ
เลย
โอเคครับนมผิงไปกับนม
ดูรอดูรอดู
ได้เลยครับได้เลยได้เลย
ชั้นเถอะไปเร็ว
ช่วงนี้แบบผมรู้สึกว่าข่าว
ได้ค่ะ
ครับผม
ข่าวพวกผมจะแบบร้อนแรงอ่ะช่วงนี้
ใช่นกขมิ้นเป็นเรื่องที่ดีหมดแหละ
อืม
ร้อนแรงมาก
ไปฮะ